ในสังยุตตนิกาย มหาวารวรรคนะโสตาปฏิสังยุตพูดถึงคุณธรรมของพระโสดาบันทั้งสังยุตเลย มีจะเป็นร้อยสูตรแหละพูดถึงคุณของพระโสดาบันอย่างเดียว ว่าเป็นพระโสดาบันแล้วมีคุณธรรมอย่างไรบ้างดียังไงอะไรยังไงเนี่ยนะ พูดเป็น เกือบร้อยสูตรเลยอ่ะ อย่างในสคาถกสูตรสังยุตตนิกายมหาวารวรรคข้อ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด และก็ยี่สิบสองเนี่ยกล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการย่อมเป็นพระโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยง ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้าธรรมะสี่ประการเป็นไฉนอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรมประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์แล้วก็ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่เป็นต้นเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แลเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้อีกว่า ผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในพระตถาคตมีศีลอันงามที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วสรรเสริญแล้ว มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์และมีความเห็นตรงคือเห็นอริยสัจบัณฑิตเรียกผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ขัดสน ชีวิตของเขาไม่เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีปัญญาเมื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า พึงตามประกอบซึ่งศรัทธาศีลความเลื่อมใสและการเห็นธรรม ก็โสตาปฏิยังฆธรรมสี่ประการเนี่ยนะ ถือว่าเป็นคุณธรรมที่ทำให้ปิดอบาย จำง่ายๆก็คือศรัทธาศีล การเห็นธรรมแล้วก็เลื่อมใส ศรัทธาหมายถึงตถาคตโพธิศรัทธา ศีลก็คือศีลที่ไม่ขาดไม่ด่างไม่พร้อยเลื่อมใสก็คือเลื่อมใสในพระสงฆ์เห็นก็คือเห็นอริยสัจ